อย่าลืมมาพบกันที่งาน B-QUIK EXPO 2024
อย่าลืมมาพบกันที่งาน ไม่ว่าจะเป็นช็อปออนไลน์หรือว่าหน้าสาขา
26-30 กันยายนนี้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ
บา ย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ภายในงาน B-QUIK Expo 2024 ค่ะ อยู่ที่บูธของเราเลยกับโยโกฮาม่านั่นเองค่ะ วันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ซื้อ 3 แถม 1 ไปเลย ขอบ 17 ขึ้นไปนะคะ ในรุ่นไหนก็ได้ค่ะ จะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก 600 บาท และยังไม่พอนะคะสำหรับท่านไหนคะที่ซื้อยางขอบ 17 ขึ้นไป ในรุ่นของ Advan นะคะ ก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 200 รวมเป็น 800 บาท
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บูธของ SSW นะคะ เป็นบูธนะคะล้อแม็กมาตรฐานนะคะ ระดับส่งออกมาตรฐานระดับสากลค่ะ โปรโมชั่นนะคะล้อแม็กสุดพิเศษค่ะ กับส่วนลดสูงสุดนะคะ รับไปเลยถึง 50%ค่ะ แล้ววันนี้นะคะพิเศษนะคะ ทุกท่านที่ซื้อนะคะ ทุก 1 บิลนี่เลยค่ะแท้ๆรับไปเลยนะคะสำหรับเสื้อเชิ้ตนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะจาก SSW ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่บูธมิชลินนะคะ ในงาน B-QUIK Expo 2024 ค่ะ วันนี้ค่ะมิชลินนะคะ เรามีราคาพิเศษสุดๆเลยนะคะ ถ้าต้องการเปลี่ยนยางมิชลินนะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาที่ B-Quik ได้เลยค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าของแถมพรีเมียมพวกนี้นะคะ ทั้งหมดนี้เลยนะคะ เราจะแจกที่งาน B-QUIK Expo 2024 เท่านั้นค่ะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่บูธของ KYB นั่นเอง ใครก็ตามที่ซื้อสินค้าค่ะจากทาง B-Quik Expo ในวันนี้นะคะ สามารถนำใบเสร็จค่ะ มานะคะ มาแลกเล่นเกมกับทางเราได้นั่นก็คือเกมหย่อนลูกปิงปองแบบนี้เลย รับเป็นของสมนาคุณจากเรานะคะ เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์แบบนี้ค่ะ หรือว่าวันนี้ค่ะใครที่สนใจนะคะ อยากจะซื้อตัวโช้คอัพต่างๆของเรานะคะ ซื้อแบบนี้นะคะ2ต้นเลยนะคะ เราแถมเป็นเสื้อน่ารักน่ารักค่ะ จากทาง KYB แบบนี้ไปให้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บูธกิจกรรมจาก Goodyear ค่ะ ซึ่งเราอยู่ภายในงาน B-Quik Expo 2024 ค่ะ วันนี้ค่ะเรามีโปรโมชั่นให้กับทุกท่านถึง 3 ต่อด้วยกันเลยทีเดียวค่ะ ต่อแรกนะคะสำหรับท่านไหนที่มาซื้อยางรถยนต์กับเราค่ะ ซื้อ 3 เส้นแถมฟรี 1 เส้นค่ะ ต่อที่ 2 ค่ะขอบ 17 นิ้วครบ 4 เส้น คุณอาจมีสิทธิ์รุ้นรับทองนะคะจำนวน 10 รางวัลค่ะ และต่อที่ 3 นะคะ เรามีแจก Mercedes-Benz GLA ให้มูลค่ามากถึง 2.5 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับบูธ Auto Corp นะคะ กับงาน B-QUIK Expo 2024 ค่ะ มาค่ะ มาเจอกันตัวแรกนะคะ เป็น โช้คอัพค่ะ เป็นโช้คอัพโทกิโกะนั่นเองนะคะ วันนี้เราลด 25%จากราคาปกติค่ะ และก็เรายังมีโช้คอัพนะคะของไคฟาด้วยค่ะ ลด 25%เช่นกันค่ะ จากราคาปกติค่ะ มานี่เลยค่ะ เป็นใบปัดน้ำฝนอาซุกินะคะ เราลด 20%เลยค่ะ จากราคาปกตินะคะ และก็จะเป็นหัวเทียนนะคะ เป็นหัวเทียน NGK ตัวนี้เลยค่ะ วันนี้เราจัดโปรโมชั่นลดราคา 25%เช่นกันค่ะ จากราคาปกตินะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมแวะมาที่บูธออโต้คอปของเรานะคะ วันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นและมีของแจกของแถมมากมายกันเลยทีเดียวค่ะ
โปรโมชั่น 1 แถม 1 นะคะ อยู่ถึงแค่ 5 วันเท่านั้นค่ะ คุณยังเข้ามารับโปรดีๆได้นะคะที่ B-QUIK EXPO 2024 ค่ะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ จะมีให้ร่วมสนุกนะคะ หมุนวงล้อรับของรางวัลด้วยนะคะ นี่เราเต็มมาเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นปากการ่มเสื้อนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแก้วน้ำนะคะ สวยๆ จาก Thunderer รับรองเลยค่ะว่าทุกชิ้นพรีเมียมนะคะ ไม่มีจำหน่ายที่ไหน อยากได้เดี๋ยวยังไงเนี่ยเข้ามาร่วมสนุกกับกิจกรรมได้ที่บูธของ Thunderer พร้อมนี้ขอบคุณค่ะ
วันนี้แน่นอนว่า Liqui Moly ค่ะได้ขนโปรโมชั่นนะคะรวมไปถึงสิทธิพิเศษดีๆค่ะ มามอบให้กับลูกค้าทุกท่านด้วยสำหรับน้ำมันเครื่องนะคะ ต้องบอกก่อนค่ะว่าวันนี้ Liqui Moly นะคะร่วมกับ B-Quik นะคะ แล้วก็ได้เปิดตัวน้ำมันเครื่องนะคะ ตัวใหม่เลยนะคะ น้ำมันเครื่องแบบเรืองแสงนะคะ Liqui Moly Molygen ด้วย วันนี้เราลดให้ 25%ทุกตัว ต้องบอกว่าวันนี้ให้สิทธิพิเศษค่ะสำหรับลูกค้า B-Quik Expo เท่านั้น
สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บูธ Pirelli นะคะสำหรับใครนะคะที่มาที่บูธ Pirelli นะคะ ตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นอยู่นะคะในงาน B-QUIK Expo ค่ะ วันที่ 26 ถึง 30 นี้นะคะสำหรับบูธ Pirelli นะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะคะลด 40%ค่ะสำหรับใครที่มาในบูธนี้นะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนยาง ตอนนี้ก็เรามีของแถมแจกให้ด้วยค่ะ ยังไงก็เชิญชวนมานะคะ สวัสดีค่ะ
บูธจากยางรถยนต์ Nexen ค่ะ วันนี้ที่งาน B-QUIK Expo นะคะ เรามีโปรโมชั่นทุกรุ่นเลยค่ะสำหรับยางจาก Nexen นะคะ ลดสูงสุด 40%นอกจากนี้ค่ะยังมีของพรีเมียมมอบให้อีกมากมายนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะมาเปลี่ยนเป็นยาง Nexen จาก B-Quik นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังจะได้เป็นของที่ระลึกอีกด้วยนะคะ กับแก้วน้ำเก็บความเย็น ลูกค้าท่านไหนที่อยากจะได้ของสุดพรีเมียมจาก Nexen แล้วก็ยางที่ดีมีคุณภาพก็ต้องนึกถึง Nexen เลยนะคะ แล้วมาเปลี่ยนยางเยอะๆนะคะที่ B-Quik ค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่งาน B-QUIK Expo 2024 นะคะ อยู่กันที่บูธ Yuasa ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ Yuasa แบตเตอรี่ของเรานะคะ ก็มีโปรโมชั่นสุดพิเศษกับ Yuasa แบตเตอรี่แบตเตอรี่ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ รวมถึงที่นี่เรายังมีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ กับการ turn แบตสำหรับแบตชนิดแห้งนะคะ คุณจะได้รับค่า turn ไปนะคะ นั่นคือ 900 บาท และแบตชนิดน้ำนะคะ นั่นคือ 500 บาทนั่นเอง รวมถึงทุกๆ การเปลี่ยนแบตในวันนี้ยังมีเสื้อสวยๆให้ด้วยค่ะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ สามารถมาร่วมกิจกรรมได้ที่บูธของ Yuasa ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับบูธ Bridgestone นะคะ ในงาน B-QUIK Expo 2024 ค่ะ Bridgestone วันนี้ก็มีโปรโมชั่นยางลด 20%นะคะ เรานำยางมาหลายรุ่นมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยางนุ่มเงียบประหยัดน้ำมันตอบโจทย์คุณลูกค้าได้ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจจะเป็นยาง Bridgestone โปรโมชั่นพิเศษแบบนี้ก็เชิญมาได้นะคะ ที่งาน B-QUIK Expo 2024 นะคะ
สุดท้ายคุณเอ๋อยากจะฝากอะไรไหมคะ
ค่ะก็อยากจะฝากนะคะก็คือให้ทุกคนนะคะมาใช้บริการนะคะในช่วงB-Quik Expo กันเยอะๆนะคะแล้วก็จะได้มีโอกาสร่วมกันช่วยกันทำบุญด้วยนะคะเพราะอย่างที่บอกก็คือว่าทุกๆใบเสร็จนะคะ B-Quik เราก็ร่วมบริจาคนะก็คืออยากให้ทุกคนเข้ามาช่วยกันเยอะๆนะคะแล้วก็บอกตามตรงว่างานนี้ก็คือว่าโปรโมชั่นนี้พิเศษสุดจริงๆค่ะ
B-Quik Expo 2024 งานมหกรรมลดราคาแรงสนั่นเมือง ยางยี่ห้อชั้นนำลดสูงสุด 50%น้ำมันเครื่องเกรดหมื่นกิโลพร้อมไส้กรอง เริ่มต้น 390 บาท พร้อมแลกรับของพรีเมียมสุด Exclusive B-Quik Transformer 1 ตั้งแต่ 26-30 กันยายนนี้ที่ B-Quik ทุกสาขาทั่วประเทศ